ผมเปลี่ยนถุงไป3-4 รอบ
เปลี่ยนถุงโอ้โหดูนี่ หนูผจญหนูตัวเนี้ยทุกวันนี้หนูยังมีชีวิตอยู่เลยนะเนี่ย เป็นอมตะดูดิ
มันน่าจะตั้งแต่บ้านเก่า
นี่มันแท้หมดเลยอ่ะ
ย้ายบ้านมา20 กว่าปีแล้ว
เนี่ย แหว่งหมดเลยนี่คือหนูแท้หมดเลยนะโอ้โหบ้านพี่นี่หนู
อ๋อผมไม่รู้เหมือนกัน สมัยก่อนอยู
เยอะมากนะเนี่ย่
ฝั่งวัดรุ่มวัดดอนนะครับฝั่งมโนรา
นะ มีอันนี้รอด อันนี้ต้องเอาไว้ห้อยเองนะอ้วนเอาไปห้อยไหมกระเพาะปลาไปห้อยไหม
ผม ไม่ถึง
แคล้วคลาดนะเนี่ย ดูดิของพี่ดู
แข วนใส่ถุงเอาไว้แต่ก่อนมันไม่ได้อยู่บ้านเก่าเป็นบ้านไม้ไงครับ
แขวนใส่ถุงแขวนไว้อยู่ในถุงมันยังแทะเลยคิดดูดิ
ไม่ บ้านเก่าไม่ได้แขวนเนี่ยบ้านเก่ามันเหมือนเป็นบ้านไม้ไง
อ๋อวางไว้ ดูของพี่ดิแหว่งทุกตัวเลยอะ แคล้วคลาดมากเลยเนี่ยมีพวกนี้เอาไว้ห้อยได้เลยเนี่ย โอ้แคล้วคลาด5ตัวไม่โดนหนูแทะ นี่โดนหนูแทะหมดเลยอะ เดี๋ยวผมชั่งดูให้แต่พี่ได้ตังค์แน่เดี๋ยวผมขอเช็ดมือก่อนแล้วกัน ไอเอามาชั่งกัน เอามาชั่งตรงนี้ชั่งชั่งตรงไหนก็ได้เอาเดี๋ยวเอาที่มึงถนัดได้ใช้ ชั่งตรงนี้ก็ได้เอาเนี่ยตรงนี้ว่างตรงนี้ว่าง โชว์ step ชั่งหน่อยเนี่ยให้รู้หน่อย step ชั่งกลใช่ไหม ดำปีเลย เดี๋ยวผมเอาแอลกอฮอล์ได้เอาแอลกอฮอล์พ่นมาหน่อย คือมันหนูแทะแล้วผมแบบต้องเช็ดดีๆ โอ้นี่ก็หนูแทะอีกมั้งเนี่ย พี่ของพี่คนนี้ก็หนูแทะเหมือนกัน คือกระเพาะปลาเป็นอะไรที่แบบคนส่วนใหญ่จะทิ้งไง แล้วก็แบบ ไม่ได้คิดว่ามันมีราคา อันนี้ของพี่ป่ะคนเดียวเจ้าของเดียวกันนะโอเค
ครับผม
เช็ดมือก่อนโอ้โห
ที่ถ่ายรูปให้พี่ดูคร่าวๆอย่างเงี้ย
ไม่อะไรจะเทไว้
ก็เลยไม่ได้ถามเลยเพราะว่าไงก็ต้องมาอยู่แล้ว
ชุดนี้ยังไม่มีราคาเลย ผมซื้อพี่ 45,000 หนูแทะแหว่งแหว่งขาดขาดนะ
ได้
45,000 เห็นไหมได้ตังค์ละ 45,000 หนูแทะแต่จริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากซื้อหรอกเพราะมันขายไม่ได้ แต่เห็นพี่เขาตั้งใจมาอันนี้ไม่มีราคา
ครับ
นะ
ตามที่พี่ว่าเลย
พระไม่มีราคาแต่กระเพาะปลาได้ตังค์
อันนี้คือมันอยู่ข้างพี่ใช่ไหม
ไปเอาตังค์ให้พี่ก็ 45,000 ดิ